สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายมาผัดข้าวนะคะ อันนี้หมูนี่ผัดใส่กระเทียมแล้วนะคะเนี่ย ผัดหมูใส่กระเทียมแล้วก็เขี่ยไปข้างๆแล้วก็ใส่ไข่สี่ฟอง นี่เลยค่ะ ทำข้าวผัดนะคะ อันนี้ทำข้าวผัดไปวัดนะคะทุกคน ไปทำบุญ โอ้ยไข่เยอะๆเลยค่ะ โอ้ยเห็นไหมคะ มีหมูค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็มีนี่ หอมใหญ่ อันนี้มีแครอทกับ มะเขือเทศนะคะ เข้ากันค่ะ ผัดมะเขือเทศกับหอมใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเราจะข้าวลงทีหลังนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ โอเค แล้วยายก็จะเอาข้าวลง ข้าวของยายผสมเครื่องแล้วนะคะ คลุกเครื่องแล้วทุกอย่างพร้อมเลยเสร็จเลยในนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแต่คลุกเคล้าเข้าหากัน ผัดข้าวสูตรของยายนะคะ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่แต่อร่อยนะคะ คุณภาพนะคะ หมูก็หมักแล้วนะคะเนี่ยหมูหมักเครื่องแล้วเนี่ยทุกคน มีรสชาติ อันนี้เราจะไปเพลนะคะ ไปเพลที่วัดนะคะ ทำบุญ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นไงคะทุกคน น่าทานไหมคะ ไปทำนะคะสูตรนี้ ยอดเลย เดี๋ยวยายจะชิมนะคะตอนนี้ ช้อนก่อน ยายขอชิมหน่อย ชิมดูก่อน รสชาติ อร่อย อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว พอดีเลย รสชาติพอดีเลย แล้วขั้นตอนสุดท้าย นี่ เครื่องปรุงของยายก็มีซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว ผงนัว รสดีนิดหน่อยนะคะ อร่อยแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ข้าวผัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตาม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ